ยกสอง มือทาบ ก้มกราบ แทบเท้า
คือทีแรกกับผมกับซาโจ้
ทำไมอ่ะ
คิดกันไว้แล้วว่าวันนี้วันเกิดหัวหน้าคณะ
ใช่
หัวหน้ายังยกมือกราบแทบเท้าเลย
ครับผม
เราสองคนก็อยากจะลงไปกราบแทบเท้าทุกท่าน
แล้วทำไมไม่ลงอ่ะ
โอ้ก็มากันหลายเท้าจะกราบยังไงไหว มาเยอะเกิน
กลัวเหรอ
กลัว
ยกสอง มือทาบก้มกราบแทบเท้า คืนนี้ขอกล่าว เป็นกร ขอบคุณน้องพี่ ที่มาอวยพร ถึงอากาศจะร้อน ก็มารอ ขอบคุณน้ำใจ ที่ใสกระจ่าง เอกทราบซึ้งจัง แม่จ้า ผู้ชมมากมาย หลั่งไหลกันมา แฟนๆมากมายหลั่งไหลกันมา มีความเมตตา ติดต่อ วันนี้วันดี Happy Birthday ทุกคนโอเค กันนะครับ
โอเค
ถ้าถามอะไร ที่เอกชัยอยากรับ สิ่งเดียว แหละครับ ที่ขอ แค่เอกชัย อยากให้ผู้ชม ไม่ทอด ทิ้งผม ก็พอ
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับให้กับพระเอกเอกชัย
น่าเกลียดเลยนะ
การ เห็นมาภายในตรงนี้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สวัสดีครับมาคืนนี้ด้วยนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.